จากที่ได้ไปทำการฝึกอบรมเป็นวิทยากรนะฮะในหลักสูตร Public Training นะครับในหลักสูตรที่ชื่อว่า PDPA Implementation in Action นะครับเมื่อช่วง ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีคำถามอยู่เรื่องหนึ่งในคลาสว่า แล้วการปรับปรุงงานที่เกี่ยวข้องกับงาน Recruitment ของ PD เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมาย PDPA หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับจะต้องทำอะไรกันบ้าง ใน 3 EP เนี่ยก็จะขอใช้พื้นที่เนี้ยนะครับในการคุยให้ฟังนะครับใน section ของบทเรียน PDPA เนี่ยก็จะคุยให้ฟังในเรื่องของการปรับปรุงอะไรบ้างในงาน Recruitment นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมาย PDPA ทำไมต้องเป็น 3 ตอน คือเนื้อหามันเยอะนะครับ การปรับปรุงงานในขั้นตอนในกระบวนการของงาน Recruitment ต่างๆเนี่ย มันเยอะนะฮะด้วยเหตุในทางหนึ่งก็คือตัวงาน Recruitment เองเนี่ยก็มีกิจกรรมงานเยอะนะครับอย่างไรก็ตามก็จะแนะนำออกเป็นสัก10เรื่องกันแล้วกันนะครับอันที่จริงมันคงจะมีมากกว่านี้แหละแต่ก็จะพยายามอธิบายให้ครบถ้วนนะครับทุกๆเรื่อง ที่อยู่ในฟังก์ชันของงาน Recruitment and Selection หรือเรียกย่อๆว่างาน Recruitment นั่นเองนะครับ ขอเริ่มต้นเลยกันแล้วกันว่า คืองานสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ยเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่เราต้องยอมรับกันว่ามันมีเรื่องราวที่ต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่เยอะมาก เพราะว่ามันจะต้องทำการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลทุกท่านจำได้เนาะว่าไอ้การประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันก็คือการเก็บรวบรวมใช้หรือว่าเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลคือเราต้องเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่หลายรายการเราต้องใช้และเราต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอยู่หลายรายการ ทั้งที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไปและก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวที่เรียกว่า sensitive data นะครับ ซึ่งแน่นอนเราคงต้องนำเอามากำหนดเป็นแนวปฏิบัติงาน นะครับที่เกี่ยวข้องให้มันครอบคลุมนะครับอันใดที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการข้อมูล sensitive data เนี่ยมันก็คงจะมีรายละเอียดเยอะมากหน่อย มากกว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น general data หรือว่า ข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไปนั่นเองนะฮะจากประสบการณ์ของการ implement PDPA ให้กับหลายองค์กรเนี่ยก็อยากแนะนำบอกต่อให้บรรดา professional recruiter ทั้งหลายเนี่ยได้เห็นภาพเบื้องต้นก่อนว่า งานสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ย จะต้องไปพิจารณาปรับปรุงแนวทางขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงานในเรื่องใดบ้าง ซึ่งในการปรับปรุงอย่างที่ว่าเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเนาะในกระบวนการในการ implement PDPA เนี่ยเพราะว่า เมื่อมันมีกระบวนการขั้นตอนงานใดของเราก็แล้วแต่ที่ระบุไว้ ไม่ว่าจะระบุไว้ใน Work Instruction ระบุไว้ใน SOP หรือระบุใน Work Manual ใดๆก็แล้วแต่ แล้วปรากฏว่ามันยังไม่สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มันก็ต้องมีการไปปรับแก้นะฮะ ไปปรับปรุงให้มันสอดคล้องกัน นะครับ เพราะว่าถ้าแบบเราไม่ปรับปรุงแล้วมันยังขัดหรือมันแย้งกับกฎหมายเนี่ย มันก็มีความผิดอะเนาะ คือมันก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับ คราวนี้ด้วยความที่มันมีหลายเรื่องอย่างที่ว่าไปนะครับ แล้วเรามี ความต้องการเองนะฮะที่อยากให้ท่านได้เรียนรู้เป็นแบบ short learning นะฮะ คือเรียนรู้แบบสั้นๆนะครับใน EP หนึ่งตอนหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาประมาณสัก 10 เต็มที่ก็ 12 นาที โดยเฉลี่ยก็จะทำให้ได้ประมาณสัก 8 นาที นะครับ ก็เลยจะแบ่งเนื้อหาเนี่ยออกเป็น 3 ตอนนะครับ แต่ละเรื่องที่จะปรับปรุง เป็นคำแนะนำนะฮะในการปรับปรุงงานสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ย ก็จะให้คำอธิบายในรายละเอียดไว้พอสมควรนะครับ แล้วจะอธิบายหลักกฎหมาย PDPA ไว้ด้วย เพื่อให้ท่านเนี่ยได้เอาไปใช้ประโยชน์แล้วในทางหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ expert อยู่แล้วเนี่ยก็จะได้ทบทวน นะครับ เรามาติดตามกันในแต่ละเรื่องใน EP เนี่ยเราว่ากันสัก 3 เรื่องก่อนกันแล้วกันนะครับ เรื่องแรกครับที่แนะนำคือ อยากแนะนำให้องค์กรเนี่ย ทำการ ทำเว็บไซต์อะเนาะ เพื่อสร้างช่องทางในการ รับสมัครงานผ่านระบบออนไลน์ หรือทำ Recruitment ขององค์กร นะครับ และก็ไอช่องทางการรับสมัครงานเนี่ยก็ เป็นช่องทางในการขอความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลจากผู้สมัครงานไปเลย ธรรมดาแล้วเนี่ยเวลาที่เรารับสมัคร งานจากผู้สมัครงานนะครับ เราก็จะได้เก็บพวกเรซูเม่ถูกต้องไหมฮะก็จะเก็บพวกเอกสารประกอบการรับสมัครงานอะไรต่างๆ ซึ่งผู้สมัครงานก็สามารถ attach หรือว่าแนบไฟล์มาได้นะครับ คราวนี้เราเองเนี่ย เราก็ คงจะต้องดูว่าเอ๊ะเรซูเม่ของผู้สมัครงานเนี่ยบางทีมันก็มีพวกsensitive data ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลศาสนาที่นับถือนะครับ ข้อมูลพันธุกรรม ข้อมูลหมู่โลหิตเนาะข้อมูลสุขภาพ ก็อาจจะมีอยู่ด้วยเพราะคนบางคนก็ระบุว่าตัวเองเป็นมีโรคประจำตัวนะครับ อย่างผมเนี่ยถ้าผมไปยื่นใบสมัครงานที่ใดนะครับ ผมก็จะบอกแหละผมมีโรคความดันสูงนะครับ ซึ่งโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันเป็นข้อมูลสุขภาพเนาะซึ่ง ถ้าเกิดสมมติว่า เราส่งไปให้กับองค์กรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะมีข้อจำกัดว่าเขาอาจจะไม่รับคือเลือกปฏิบัติกับเรามันก็เป็น sensitive data นั่นเองนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ย เราขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล safe กว่า แล้วท่านสังเกตดูไหมว่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผู้สมัครงานเนี่ยก็จะส่งพวกข้อมูลบุคคลอ้างอิงบุคคลในครอบครัวอะไรต่างๆในเรซูเม่มาด้วยถูกต้องไหมครับ ซึ่งมันก็เท่ากับเราได้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น ข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะเป็นคนอื่น ไม่ใช่ผู้สมัครงานโดยตรงนะครับ แล้วก็ได้จากตัวผู้สมัครงาน มันก็ต้องปฏิบัติตามมาตรา 25 ของกฎหมาย PDPA นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาหน่อย การ ที่เรา ทำเว็บไซต์ Recruitment หรือ e-recruitment ขึ้นมานะครับนอกเหนือจากที่เราจะไปใช้บริการ Recruitment เว็บไซต์เนี่ยนะครับในทางหนึ่งมันก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงประวัติผู้สมัครงานที่น่าสนใจ และมันก็ช่วยให้เราได้รับข้อมูลส่วนบุคคลทางตรงพอเราไปได้มาจาก Recruitment เว็บไซต์เนี่ยก็ต้องคิดไว้ก่อนนะครับว่าเราได้ข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนั่นเองนะครับ เลยเวลาเราอ้างฐานการประมวลผลข้อมูลในการจัดทำ privacy notice อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะอ้างได้สะดวก โดยเฉพาะ เราเองเนี่ย ก็คงจะต้อง ไปดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ คือรับสมัครผ่านทาง Recruitment เว็บไซต์ก็จริง แต่เขาต้องดูด้วยว่า เราคงต้องยึดหลักการปฏิบัติตามกฎหมาย คือเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเท่าที่จำเป็น นะครับ ดังนั้นก็แปลว่า ถ้าเราจะให้ผู้สมัครงาน แนบเรซูเม่หรือแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเขาเข้ามาเนี่ยก็เอาเฉพาะตัวของเขาจริงๆอะนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงบุคคลในครอบครัว ยังไม่ต้องไปพูดถึงบุคคลอ้างอิง แต่ถ้าสมมุติว่าจะไปนำเสนอบุคคลอ้างอิงเนี่ย อันนี้เข้ารอบของการที่จะทำการสรรหาว่าจ้าง หรือจะคัดเลือกในรอบลึกๆต่อไป นะครับ เช่นในการสัมภาษณ์ครั้งแรกเนี่ยเราก็ให้เขายินยอมกับเราตอนนั้นก็ได้นะครับ มันไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เป็นประเด็นว่าเราจะต้องไปเก็บรวบรวมอะไรเยอะแยะมากมายตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้ก็ขอให้ทางทีม recruit เนี่ยคิดให้ดี ว่าควรจะต้องจัดการอะไรอย่างไรดี นะครับ แน่นอนครับ มันนำไปสู่ข้อที่2นะที่อยากแนะนำต่อเนื่องเลยก็คือ ในการสมัครงานเบื้องต้นเนี่ยของผู้สมัครงานเนี่ยท่านควรแจ้งให้ผู้สมัครงานเนี่ย ยังไม่ต้องส่งพวกข้อมูลส่วนบุคคลใดที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวนะข้อมูลศาสนาที่นับถืออย่างเงี้ยข้อมูลที่เป็นหมู่โลหิตก็ดี ข้อมูลที่เป็นประวัติการรักษาพยาบาล ประวัติการเจ็บป่วยอะไรของตัวเองก็ดีเนี่ยนะครับไม่ต้องส่งมา และในทำนองหนึ่งเนี่ยในแบบฟอร์มที่รับสมัครงานต่อให้กรอกทางเว็บไซต์หรือกรอกเป็นเอกสารเนี่ยนะครับ ท่านก็ยังไม่ควรที่จะให้เขากรอกข้อมูลพวกนี้ลงมานะครับ แต่ถ้าจะให้กรอกก็ไม่มีปัญหานะก็ต้องมี section ในส่วนของการขอความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลต่อไป ต้องขอให้ครอบคลุมทั้งการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยเลยนะครับ เพราะเราอาจจะต้องเปิดเผยข้อมูลเนี่ยต่อบุคคลอื่นนะครับที่มี authority ที่เราได้กำหนดไว้ เช่นเราเปิดเผยกับผู้สัมภาษณ์งานต้นสังกัดเนี่ย นะครับ ก็จะ ได้ไม่มีประเด็นว่าเราเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลต่อไปโดยที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาไม่ยินยอม หรือไม่มีฐานทางกฎหมายอ้างอิงเนี่ยก็จะเป็นประเด็นไปได้นะครับ ย้ำนะครับว่า เน้นให้ผู้สมัครงานเนี่ยส่ง general data มาประกอบก่อน นะครับ จะส่งเป็นเรซูเม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เน้นเลยนะครับ บอกหรือแจ้งไปทางเว็บไซต์ของเราเลยนะครับทำเป็น คำแนะนำในการเตรียมเอกสารสมัครงานก็ได้นะครับ แล้วแจ้งผู้สมัครงานทางเว็บไซต์ หรือจะส่งเป็นอีเมลก็ได้เมื่อผู้สมัครงานส่งอีเมลตรงเข้ามาหาเรานะครับ เราจะได้รู้นะครับ หรือจะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้ คือ เรารับประวัติของผู้สมัครงานออกมานะครับ แล้วเราก็แจ้งผู้สมัครงานไปว่า เราอาจจะขอความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลก่อน นะครับ แล้วเราค่อยจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลต่อไป นะครับ แต่ก็ดูให้ดีนะครับว่ามันจะต้องเป็น general data เท่านั้น พอเป็น sensitive data เข้ามามันจะวุ่นวายมากนะครับ ต่อเนื่องจากข้อ 3 แน่นอนนะครับ มันก็คงจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงเนาะไม่ ให้ผู้สมัครงานเนี่ย ส่งเอกสารประกอบการสมัครงานใด ๆนะครับ ที่มันมีข้อมูล อ่อนไหวอยู่ด้วย นะครับ ถ้าจะต้องส่งก็ได้สำเนาบัตรประชาชน นะครับสำเนาทะเบียนบ้าน ถ้าสมมตินะว่าสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยมันมีพวก ข้อมูลศาสนาที่นับถือข้อมูลพวกเชื้อชาติอะไรต่างๆ อยู่ด้วยเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่า จะใช้สำเนาทะเบียนบ้านรุ่นไหนเนาะรุ่นโบราณเนี่ยมันอาจจะมีอยู่ก็ได้นะครับ ก็ขอให้แบบลบหรือใช้ปากกาเคมีสีดำระบายทึบตรงข้อมูลส่วนนั้นเลย ก่อนที่ส่งมาให้เรา ก็จะลดปัญหาเรื่องของการที่เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลอ่อนไหวโดยที่เราไม่ได้รับความยินยอม ซึ่งมันเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัดปัญหาเรื่องการขอความยินยอมไปก่อนเลยนะครับ มันก็สบายใจ โอเคไหมครับ นี่คือ 3 เรื่องก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อยอดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อีก 7 เรื่องที่เป็นคำแนะนำในการปรับปรุง งานสรรหาเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ